ผมกลับมองว่า George Soros นี่มีบุญคุณต่อประเทศไทย แต่วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนั้นนะผมยืนยันเลยทุกคนในระบบเศรษฐกิจผิด ผมก็ผิดเพราะว่าผมนี่ระดมทุนให้กับบริษัทต่างๆล้านล้าน
ครับ
เพื่อไปลงทุน แล้วลงทุนแล้วก็เจ๊ง
อืม ครับ
ถามว่าผมชั่วไหมผมไม่ยอมรับ แต่ถามว่าพลาดไหมยอมรับ คนแรกที่เตือนไม่ใช่เตือนเฉพาะเราคนแรกที่เตือนคือคลุกแมนผลประโยชน์ที่ได้มันไม่คุ้ม
ครับ
ผลประโยชน์เพิ่มเนี่ยมันต่ำกว่าเงินที่ลงไปเยอะ
อืม
เพราะนั้นในที่สุดความอ่อนแอมันก็สะสมอยู่ แล้วมันก็ไปสะสมอยู่ใน balance sheet ของสถาบันการเงิน
อืม
เพราะถ้าเราไม่เกิดวิกฤตวันนั้นเราก็เกิดแน่อาจหลังจากนั้นสามปีแล้วใหญ่กว่าเดิมอีก
ครับ
คือ hedge fund ในแบบนั้นเนี่ยเขาเป็น hedge fund ที่เขาใช้คำว่าคอยตรวจสุขภาพ ของระบบเศรษฐกิจที่ไหนไม่ดีเขาก็เตือนเตือนด้วยการโจมตีครับ
ครับ
อันนี้คือกลไก George Soros เป็นมหาเศรษฐีที่บริจาคเงินแล้วมากที่สุดในโลกคนหนึ่งเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นชาวโปแลนด์ที่หนีรอดมาได้สมัยฮิตเลอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะบริจาคเงินให้กับองค์กรที่ทำหน้าที่ด้านสิทธิมนุษยชน ด้านประชาธิปไตย
อืม
ด้านกีดกันเผด็จการ กลไกตลาดนี่คุณบิดเบือนเมื่อไหร่มันมีผลกระทบเมื่อนั้น การฟิกค่าเงินคือการบิดเบือนค่าเงิน ประเทศไทยมีการขาดดุล บัญชีเดินสะพัดสูง แต่สมัยนั้นนักเศรษฐศาสตร์บอกไม่เป็นไรเราเอาเงินเข้ามาลงทุนเดี๋ยวก็จะเกิดดอกผล
ครับ
แต่ในที่สุดพอวิเคราะห์ย้อนหลังแล้วพบว่ามันลงทุนในเขาเรียกว่า non tradable คืออสังหาริมทรัพย์หรือสินค้าบริการที่ขายเป็นเงินตราต่างประเทศไม่ได้
อืม
โดยใช้เงินกู้ต่างประเทศ
ครับ
แล้วเราฟิกค่าเงินคนก็นึกว่ามันถูก ดอกเบี้ยต่างประเทศมันถูกกว่าเยอะ ทุกคนก็กู้ เรากู้เงิน ระยะสั้นรวมทั้งหมด สองแสนล้านเหรียญ เท่า จี ดี พี สมัยนั้นสามล้านกว่าล้าน
ครับ
สองแสนล้านเหรียญคิดเป็นค่าเงินสมัยกู้นะห้าล้านล้าน
ครับ
นะแต่สมัยคืนพอลดค่าเงินมันกลายเป็นสิบล้านล้าน
อืม
เราก็เลยมีหนี้พุ่งเข้าไป
ครับ
แต่นี้ขออนุญาตเล่าต่อนิดความบิดเบือนนั้นมันก็สะสมอยู่ในเศรษฐกิจเมื่อกี้คุณอาร์ตถามว่าใครรู้ก่อน
ครับ
ผมจะบอกให้คนแรกที่เตือนไม่ใช่เตือนเฉพาะเราเตือนเอเชียที่ปฏิพฤติเหมือนกันเช่นเกาหลีมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโด
ครับ
เหมือนกันหมดคนแรกที่เตือนคือคลุกมัน
โอ้ ครับ
สมัยนั้นหนึ่งเก้าเก้าสี่
อืม
เขาออก paper เลยบอกว่าไอ้ Miracle of Asia เนี่ยไม่ไม่สามารถ last ได้จากการลงทุนเพิ่มแต่ต้องใช้คำว่าดร.สุพจน์สมัยนั้นก็ทำวิเคราะห์
อืม
ปรากฏว่าเขาใช้คำว่า input output ratio investment output ratio คือลงไปแต่ผลประโยชน์ที่ได้มันไม่คุ้ม
ครับ
ผลประโยชน์เพิ่มเนี่ยมันต่ำกว่าเงินที่ลงไปเยอะ
อืม
เพราะนั้นในที่สุดความอ่อนแอมันก็สะสมอยู่แล้วมันก็ไปสะสมอยู่ใน balance sheet ของสถาบันการเงิน
อืม
เพราะนั้นเวลาเกิดวิกฤตมันก็เริ่มตรงนั้น
ครับ
แล้วเริ่มวิกฤตนี่ไม่ใช่อะไรครับคนที่สองที่เห็นก็คือนักลงทุนแหละครับ
ครับ
ตลาดหุ้นไทยปีหนึ่งเก้าเก้าห้าขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย วันนี้แล้วลงไปหลังวิกฤตเหลือเท่าไหร่หรือครับสองร้อยแปดสิบหนึ่งพันเจ็ดร้อย
สองร้อยกว่าครับ
ลงไปสองร้อยแปดสิบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนทุกคนซื้อหุ้นสตาร์คขอโทษ คือมันลงทุกหุ้นเพราะว่านักลงทุนต่างชาตินี่เขาจะไวเขาจะเห็นก่อนแล้วก็คนที่เห็นตามมาคือเจ้าหนี้ธนาคารต่างประเทศก็เรียกเงินคืน
ครับ อืม อืม ครับ
คนที่เห็นตามมาอีกคนก็คือ hedge fund ก็เลยเข้าโจมตีค่าเงินบาทแต่ผมเรียนนะ
อืม
hedge fund ไม่ใช่สาเหตุของวิกฤตเป็นตามมาเพื่อจะเช็ค
อืม
ผมกลับมองว่า George Soros นี่มีบุญคุณต่อประเทศไทย
โอ้ครับ ทั้งๆที่เป็นคนบาปของคนไทยเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าเราไม่เกิดวิกฤตวันนั้นเราก็เกิดแน่อาจหลังจากนั้นสามปีและใหญ่กว่าเดิมอีก
ครับ
คือ hedge fund ในแบบนั้นเนี่ยเขาเป็น hedge fund ที่เขาใช้คำว่าคอยตรวจสุขภาพของระบบเศรษฐกิจที่ไหนไม่ดีเขาก็เตือนเตือนด้วยการโจมตีครับ
ครับ
อันนี้คือกลไก
อาจจะเตือนแรงนิดนึง
ครับ
ครับ
คือกลไกของระบบตลาดการเงินโลกซึ่งอันนั้นแต่ผมเรียนเลยจอร์จไม่ได้กำไรจากบาท
ครับ
เพราะธนาคารชาติไทยสู้ยิบตา
อืม
จนทุนสำรองติดลบ
ครับ
แล้วก็ปิดทุกอย่างคือเขาไม่ได้กำไรจากการโจมตีค่าเงินบาทนะ
ฮะ
ขออนุญาตพูดถึง George Soros หน่อยได้ไหม
ได้ครับเชิญเลยครับ
ผมเนี่ย George Soros นี่จริงๆแล้วเขามีสองภาพนะ ภาพหนึ่งเป็นนักบุญ ภาพหนึ่งเป็นคนบาป
ครับผม
George Soros เป็นมหาเศรษฐีที่บริจาคเงินแล้วมากที่สุดในโลกคนหนึ่ง
ครับ
สิบแปดพันล้านเหรียญ
อืม
หมื่นแปดพันล้านเหรียญนะ
ครับ
แต่จอร์จนี่ไม่ได้บริจาคเพื่อไปช่วยเด็กขจัดโรคช่วยความยากจน เนื่องจากเขานี่เป็นชาวโปแลนด์ที่หนีรอดมาได้สมัยฮิตเลอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะบริจาคเงินให้กับองค์กรที่ทำหน้าที่ด้านสิทธิมนุษยชน
ครับ
ด้านประชาธิปไตย
อืม
ด้านกีดกันเผด็จการเพราะฉะนั้นเขาก็จะบริจาคด้านนี้มาก
ครับ
เอ็น จี โอ ไทยหลายคนหลายแห่งรับเงินจากเขา และเป็น เอ็น จี โอ ที่ดีมากด้วย เพราะว่ามาตรฐานของเขาดีมากนะ ไม่ดีเขาไม่ให้หรอก
ครับ
แต่ไม่กล้าบอกใครครับ
อืม
เพราะคนไทยนี่เข้าใจผิดเยอะ
มันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งไหมฮะว่าเอ่อเราเราไม่โทษตัวเองนะฮะแต่เราต้องการหาแพะรับบาปเพื่อที่เราจะได้โทษไอ้คนคนเนี้ยนะฮะ
ถูกแล้วครับ เมืองไทยนี่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาเกิดอะไรขึ้น กูจะหาคนผิด
ต้องหาแพะ
ว่าใครวะที่ไม่ใช่กู
ครับ
โอเค แต่วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนั้นนะ ผมยืนยันเลย ทุกคนในระบบเศรษฐกิจผิด
อืม
นะ ผมก็ผิด
ครับ
เพราะว่าผมนี่ระดมทุนให้กับบริษัทต่างๆล้านล้าน
ครับ
เพื่อไปลงทุน
อืม
แล้วลงทุนแล้วก็เจ๊ง
ครับ
ถามว่าผมชั่วไหม ผมไม่ยอมรับ แต่ถามว่าพลาดไหม ยอมรับ แล้วทุกคนก็เป็นงั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยก็พลาด
อืม
แต่ถามว่าชั่วไหมก็ไม่ชั่ว ถูกไหมครับ แต่เมืองไทยขออนุญาตนิดนึงเป็นวัฒนธรรม เรามักจะ เรามีสองคำผิดพลาด และเราใช้คู่กัน ผิดพลาด จริงๆ ความหมายนี้ต่างกันนะ ผิดเนี่ยก็คืออาจจะผิดโดยเจตนา พลาดนี่คือไม่เจตนา
ครับ
ถูกไหม
อืม
ภาษาอังกฤษเขาจะมี unsuccessful failure wrongdoing หลายคำ แต่เรานี่ใช้ผิดพลาดผิดพลาด
ครับ
คนไทยเลยยอมรับไม่ได้ ที่บอกว่าฉันเคยผิดพลาด ทั้งๆที่ความพลาดเนี่ยไม่ใช่ความชั่ว
ครับ
โอเคครับ ผมนี่พลาดมาเยอะครับในชีวิต
ทีนี้เอ่อตอนที่ดรเปี่ยมไปที่ World Bank นะฮะแล้วกลับมาเนี่ยนะฮะตอนนั้นหลังจากกลับมาคุยกันอีกครั้งเนี่ยก็เคาะเลยไหมฮะว่าเราต้องต้องลงมือทำอะไรสักอย่างแล้ว
มันหลายครับ หลายเรื่องนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเริ่ม คือพอเราไม่แน่ใจ มีการวิจารณ์ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเกิดวิกฤตแน่ เราก็เลยขอว่าเปลี่ยนลองไปดู ทำไมไปดู World Bank เพราะมันเป็นคลังข้อมูล
ครับ
ไปดูจริงๆแล้วไปดูอยู่สามเรื่อง ว่าวิกฤตเศรษฐกิจในต่างประเทศยุคนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก่อนหน้านั้นมันมีสามวิกฤตใหญ่ คือ Saving and Loan Crisis ในอเมริกา
ครับ
วิกฤต การเงินในสวีเดน และในเม็กซิโก แต่เปี่ยมก็ไปดูด้วยว่า ประเทศที่ดำเนินนโยบายผิดพลาด และมี inflation ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ อาร์เจนตินาอะไรสมัยนั้นมันอยู่กันได้ยังไง
อืม ครับ
นะเราก็อยากจะได้ข้อมูล เพราะเราก็กลัวว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาอาจจะไปถึงขั้นนั้นได้ แต่พอกลับมามันมีอีก paper หนึ่งซึ่งสำคัญมาก ทำโดยคุณธีรพงศ์วชิรพงศ์ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่เกียรตินาคินภัทร ก็ไปเอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ซึ่งขณะนั้นเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ร้อย กว่าบริษัท แล้วเอา มาดูว่า ฐานะการเงินเป็นยังไง
ครับ
ปรากฏว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บริษัท มีดอกมี อี บิดา คือรายได้ก่อนดอกเบี้ยจ่ายต่ำกว่าดอกเบี้ยจ่าย แต่ทำไมอยู่ได้รู้ไหมเพราะธนาคารให้กู้เพิ่มเรื่อยๆเขาหาเงินกู้ได้เพิ่มเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
พอยมันก็คือพวกนี้เป็นกิจการที่มีปัญหาและจะต้องเป็น เอ็น พี แอล แน่นอน เพราะฉะนั้น paper นี้ก็เลย ออกมาบอกว่า เอ็น พี แอล ของระบบ จะเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับโอ้โฮ
จาก paper นี้โดยเรา paper นี้มีชื่อเสียงมากนะครับ เพราะว่า ในที่สุดมาตรฐานอย่างนี้นะ บริษัทหลักทรัพย์ต่างชาติเอาไปใช้กับทุกแห่งเลย นะคือใช้มาตรฐานโดย วิเคราะห์ไม่ยาก แต่มันเป็นมุมที่จับขึ้นมา พอเกิดเรื่องอย่างนั้นปั๊บ ผมเล่าให้ฟังสิ่งที่ผมทำคืออะไรวะ
ครับ
เราก็ สำรวจตัวเองเลย บริษัทเงินทุนของเราก็พบว่า โอ้โห น่ากลัวมาก เพราะว่า เอ็น พี แอล น่าจะสูง แต่สุดท้ายผมเล่าคุณอา paper นั้นผิด
อืม
เพราะว่า เอ็น พี แอล ในที่สุดของระบบธนาคารพาณิชย์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
สำหรับบริษัทเงินทุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
แต่นี้ผมเล่าให้ฟังว่า ลักษณะของกิจการธนาคาร กิจการธนาคารนี้จะกู้ประมาณ แปด เท่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะมีสินเชื่อ รวมอยู่ประมาณ เก้า เท่า ของ เงินกองทุน
อืม
แล้วเป็น เอ็น พี แอล ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วเสียหายมองจากวิกฤตในอดีตของสวีเดน สวีเดนเสียหาย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เม็กซิโกเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราเอาตรงกลางแล้วกันเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ธนาคารทุกธนาคารเงินกองทุนจะติดลบ
ครับ
เข้าใจไหมติดลบคือต่ำกว่าศูนย์
อืม
เพราะฉะนั้น ภาษาทางเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าเจ๊ง insolvent นะครับเพราะฉะนั้นจากวิเคราะห์อันนั้นเราก็เลยบอกว่าวิกฤตมาแน่ไอ้ที่เราคิดว่ามันเป็นวิกฤตสภาพคล่องไม่จริง
อืม อืม ครับ
มันเป็น solvency crisis
อืม
ไม่ใช่ liquidity crisis
ครับ
อย่างที่ทางการเข้าใจ
อืม
เราก็เอา paper เนี่ยครับวิ่งตระเวน บอกกันลูกค้าเรา บอกว่าคุณต้องจำกัดความเสี่ยงนะค่าเงินโดนโจมตีขนาดนี้ แบงก์ชาติสมัยนั้นไม่เปิดเผยนะว่าเงินสำรองมีอยู่เท่าไหร่ แต่เราคาดคะเนได้เลยว่าไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็บอกลูกค้าทุกคนที่สำคัญว่า ประเทศไทยมีปัญหาแน่ วิกฤตจะมาตัวเราเองก็พยายามปรับตัวแต่ไม่ทัน
อืม
นะเรียกคืนเงินกู้ไม่ได้ แต่เราก็ไม่เสียเงินกู้ต่างประเทศคืนหมดเราบอกลูกค้าสำคัญสำคัญให้คืนเงินกู้ต่างประเทศ
ครับ
ผม และหลายคนก็เชื่อแต่หลายคนก็ไม่เชื่อ
อืม
เพราะนักเศรษฐศาสตร์บางคน บอกว่าไม่มีทางเกิดวิกฤต
ครับ
นะครับ
พี่เตาเคยใช้คำว่าสุดท้ายเราก็เจ๊งแต่ว่าเราเจ๊งน้อยกว่าคนอื่นถูกไหมฮะเจ็บน้อยกว่า
คืออย่างนี้ครับ สำหรับกิจการที่ผมดูแลคือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ภัทรธนกิจ
ครับ
พอเรารู้ตัวว่าไปไม่รอดสิ่งที่เราทำก็คือเราแยกเป็นเงินทุนกับหลักทรัพย์
อืม
แยกปีนั้นแหละครับแยกได้ปีสี่สิบแล้วก็ขายหลักทรัพย์ไป ได้เงิน ห้าพันสองร้อย ล้าน
ครับ
อันนั้นก็ช่วยให้เงินทุนเนี่ย เจ๊งน้อยลง
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็พยายามแก้หนี้เท่าที่ทำได้ สุดท้าย รัฐต้องจ่ายค่าเสียหาย สี่พันสามร้อยสิบ ล้าน
ครับ
เยอะไหมครับก็เยอะ แต่ สำหรับกิจการขนาดเดียวกัน รัฐเสียหายเป็นหมื่นล้าน ผมขออนุญาตนะ ความแต่ความเสียหายอาจของเราข้อเสียก็คือความเสียหายมันชัดเลยว่ามันเกิดขึ้นตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้ เพราะ มันจัดการ ให้เห็นชัดแต่ความเสียหายของส่วนใหญ่มันถูกกวาดไปกองไว้แล้วก็ไปหมักหมมไว้ที่กองทุนฟื้นฟู
อืม
รวมทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมความหนึ่งล้านสองแสนล้านบาท
ครับ โอ้โห ฮะ
เทียบในสมัยนั้นใหญ่มาก
สมัยนั้น วันที่เราอัดเทปกันเนี่ยนะฮะเป็นยี่สิบหกปีวิกฤตต้มยำกุ้งพอดีถ้ามีสิ่งหนึ่งที่พี่เตา จะเตือนนักการเงินในยุคนี้นะฮะหรือว่าผู้มีอำนาจหน้าที่ ไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกสิ่งนั้นจะเป็นอะไรครับ
จริงๆไม่ต้องเตือนครับมันจะไม่เกิดวิกฤตแบบเดิม แน่นอนที่สุด
ครับ
วิกฤตครั้งที่แล้วเป็นวิกฤตของ corporate finance corporate debt crisis ประเทศไทยวันนี้จะไม่เกิดวิกฤตแบบนั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวมันกลับไปอยู่ที่สองหนี้ครับ
อืม
คือหนี้ครัวเรือน ซึ่งเป็นวงกว้างลงไปข้างล่างนะข้างคราวที่แล้วข้างบนเจ๊งนะ
ครับ
เศรษฐีเจ๊งคราวนี้เนี่ยคนข้างล่างเดือดร้อนลำบาก แล้วก็ วิกฤตอีกอันหนึ่งที่น่ากลัวคือหนี้สาธารณะ เมืองไทยเราดูเหมือนหนี้สาธารณะยังต่ำ แต่หนี้สาธารณะแอบแฝงนี่มีอยู่เยอะ
ครับ
นะอย่างเช่น คำสัญญาของรัฐ อย่างเช่นหนี้ที่แฝงอยู่ ในเรื่องของ รัฐสวัสดิการ
อืมครับ
อันนี้ต้องระวังให้มากครับ อันนี้ก็ ในกองทุนประกันสังคม ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น ระเบิดเวลาแต่ความเห็นผม วิกฤตไม่เกิด ในระยะสั้น
ครับ
สามสี่ ปีนี้ไม่มีหรอกครับ
อืม
แต่มันจะเกิดภาวะ ที่ขอโทษนะอาจารย์อภิชาติสถิตนิรมัยเรียกว่าภาวะต้มกบ
ครับ
คือไม่โต แต่ไม่ถึงกับตาย
อืม
แต่ไม่โต แต่การไม่โตความน่ากลัวกลับไปอยู่ที่ความเหลื่อมล้ำ
ครับ
เพราะข้างบนยังโต
อืม
ข้างล่างเขาเรียก K-shape เคยได้ยิน
เคยเคยได้ยินครับ
ซึ่งอันนี้น่ากลัวมากและความเหลื่อมล้ำ จะนำไปสู่วิกฤตสังคมไม่ใช่วิกฤตวิกฤตเศรษฐกิจครั้งหน้า อาจจะมาจากวิกฤตสังคม
อืม
ถ้าวิกฤตสังคมเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตามมาแน่นอนที่สุด
ครับ